ได้
กำลังดัน
ครับ ครับ ซ้ำข้าวละซองตัวเนาะ
บ่ลำบักยำเนาะ สด
บ่ลำบักยำ สดเอาเลย งามเลย ส่ำนี้เข้าเนาะ ขายาวดีเนาะ เพิ่นเอิ้นแบบนี้เนาะ แถวนี้เนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งแดง คือยังเห็ดผึ้งนกยูงเลย ลักษณะ
โกเลยค่ะ
บ่ฮู้ละ รวมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เจอกันวันที่ 17 พฤษภา
จ้ะ
ครับผม วันนี้เรามาที่อำเภอบุณฑริกนะผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดินทางมาแต่เมื่อคืนนะพี่น้อง
โอ้โห ไปแวะ
โอ้ ไปแวะอยู่บ่หันมื้อนี้ ก็มากับสาวเดือนบ่าวฝนนะครับผม อีสานบ้านนาพาลุย มื้อนี้ก็มาลุยป่า กะเอาบ่าวฝนเว้าดู
ป่าใดเนาะ มาครั้งแรกเลย
มาครั้งแรกนะพี่น้อง
ป่าบุณฑริกแหละค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่า
เออ ง่ายๆ เป็นป่าบุณฑริกเนาะ
จ้า
ว่าพิกัดใดดีเด้อ
ครับผม จ้ะ อันนี้คือเฮาบ่เคยมาก็เลยบ่รู้ว่าพิกัดหม่องใดเป็นหม่องใดเนาะ ก็มานำเพิ่นได้พี่น้อง ก็มีเพิ่นพามาแหละ แต่เพิ่นก็หาอยู่แถวๆนี้แหละ
จ้ะ ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันค่ะ
ครับผม ก็เป็นป่าที่เฮาบ่เคยมานะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ พาพี่น้องลุยกันครับ เห็ดผึ้งขาลายด้วยครับผม
โอ้ย เขากำลังขึ้น
ขาลาย
เด้อ เอาเกียร์ ออกขึ้นหง
โอ้ย เขาลืมถุงมือ
ดู เห็ดผึ้งขาลายกำลัง
ขา มีแต่ขาเขาดอกอวบอ้วน
เห็ดผึ้งขาลายอุบลเด้อพี่น้อง
กำลังขึ้น
ลำมันโหลด
เอาเนาะ
เอาเลย
มาใกล้ปานนี้พี่น้อง เรียบร้อย
เดี๋ยวก็มี
เอ๊ะ เล็บสีบเลย
เห็ดผึ้งขาลายนี่กำลังออกเนาะ
กำลังจูมหน่อยๆ เต็มเลย
จูม กำลังจุ่มๆ งามๆ เลยครับ เห็ดผึ้งแดงซีเลยครับ เห็ดผึ้งแดงชี
นี่เด้
ผึ้งแดงชี เห็นแต่เพิ่นเก็บ ได้เก็บนำเพิ่นเลยเด้อบ่านี่
สวยงามจ้ะ อุ้ยดอก
ก็เฮาหานี่ก็บ่ฮู้เนาะว่าจุดใดเขาออกเนาะ
จ้ะ
เฮาก็ย่างแบบซุ่มๆเด้อพี่น้องเพราะว่าป่าเฮาบ่เคยมา ปีที่แล้วเฮาก็มาครับแต่ว่ามันก็อยู่ละป่าเป็นหลายป่าหลายโซนเนาะ
คนละโซน
คนละโซนเลย
ป่าใหญ่เนาะ
ครับผมป่าใหญ่ โซนนี้ไฟใหม่ก็ยังออกอยู่เด้อพี่น้อง
ผึ้งแดงซีเด้อจ้ะ เป็นเองเนาะ กำลังจูมเฮ็ดนี่กำลังขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ จุ่มหน่อย
จุ่มหน่อยเนาะ
บ่เคลียร์บ่เห็นเลยค่ะ
บ่เคลียร์บ่เห็น
อยู่ใต้ใบตอง
ก็หน่อยแห้งเนาะ มีหน่อยมีใหญ่เด้อพี่น้องเพราะว่าเห็ดเขากำลังออกกัน
แน่
ฮะ
หายหัว กำลังขึ้น จังสีใช่เนาะ
เห็ดกำลังแบบ ใหญ่เนี่ยบ่ใหญ่เนี่ยเนาะ กระเทือนกระเทือน
พอกระเทินพอจะได้นี่ เป็นกอเลยค่ะ อย่างน้อยก็มี
หน่อยก็เอาหน่อยละพี่น้อง มาไกลปานนี้
แต่ขาเขายาวดี
เออนี่แหละกำลังเสียบอันนี้นี่บอย เก็บมาโลดเก็บมาโลดแม่มึง เก็บมาโลดสักกิน
นี่หัว
หัวเขาหลุดไว้เนาะ
สูดแห้งบ่
หลุดไว้แห้ง
ลูกเห็ด
โอ้ผมเดียวนะนี่
เออ
ตา
กำลังมาคือกัน
นี่ดอกก็ประมาณนี้เด้อครับผม โอ้นี่ก็ตาบุญทลิกเด้อพี่น้องเลย ตาบุญทลิก มื้อถ้าเขาบ่เก็บเบิดก่อนก็สิงามอยู่เด้เนาะ อันนี้น้องเพิ่นก็เป็นคนอยู่แถวนี้เด้อครับผม บ้านอยู่นี่แม่นบ่
นี่ค่ะ
อ๋อเจ้าถิ่น พ่อเจ้าถิ่น <laughs> โอ้ปวดที่พอแต่ละดอกเด้อพี่น้อง กะพอเรื่อยๆอยู่ดอกครับผม เพราะคนเขาก็หาหลายเนาะ ดอกกำลังงามๆเด้อครับ ขายาวดีเนาะ
ดี
ใช่โอ้ยบ่เห็นเลยนี่ ค่อนข้างแนมยากจักหน่อยเด้อพี่น้อง
คันบ่โผนใบตองแนมบ่เห็นเลย
แม่น เพราะว่ามันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
แม่น
บางดอกก็
เสยข้างจนบุด
หัวหายเด้อพี่น้อง เพราะว่า
บ่เจิด
ถืกเตะไป
ถืกเสยข้างหัวหายเลย
นี่สิมีดอกประมาณนี้เด้อครับ
ในชุดเละ
โอ้ สองดอก กำลังงามๆ เด้อครับ
ครับ อยู่บ้านใกล้ๆ
ลุ้นเด้อพี่น้อง ลุ้นให้เต็มตะกร้าเด้อครับมื้อนี้
ถ่ายบ่นี่ครับ
ครับ ครับ ซ้ำข้าวละซองตัวเนาะ
บ่ลำบักยำเนาะ สด
บ่ลำบักยำ สดเอาเลย สังเกตมือก็ดอกเห็ดเด้อครับผม แต่ว่าขาเขายาวเด้อพี่น้อง นี่ครับ ขาเขายาว
2 โมง
งามเลย ส่ำนี้ของเนาะ
ส่ำนี้ของ
แต่เพิ่นซื้อหยังแล้วเฮาก็บ่จักแล้ว
กำลังดัน กำลังดันใบตองถึง
แม่น กำลังดันใบตอง
มีแต่หัวแดงๆ น้อยๆ
มื้อนี้ โอ้ แต่หัวเขาหลุดไว้เนาะ
แม่น ตู้แห้งหมดแล้ว
เอิ้นเห็ดหัวหลอนแดงเลยพี่น้องว่าที่นี่ <laughs> อยู่เพชรบูรณ์เอิ้นเห็ดเผิ้งหัวหลอนดิแนวนั้น อันนี้หัวหลอนแดงเด้อครับผม
ดอกกำลัง
เห็ดบ่คันพ่นใบไม้เลยเนาะ
บ่ บ่เคลียร์บ่เห็นจ้ะ
บ่เคลียร์บ่เห็นพี่น้อง เห็ดก็จะมีแต่รุ่นแบบซ้ำๆ กันเด้อพี่น้อง เกิดพร้อมๆ กันเนาะ โอกาสที่เขาสิเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จะมีหรือเปล่า นี่ส่ำนี้พี่น้องกำลังแซ่บเด้อครับผม แกงอยู่เนาะ สิได้กินเห็ดเผิ้งแดงซี่กับมื้อนี้ละพี่น้องเอ้ย
สิได้ซีมกับมื้อ
นี้ ได้ซีมมื้อนี้ละ พี่ดี นี่ดอกนี้ก็ส่งงามๆ เนาะ
คันเข้าบ้านมันก็สิขายาว
ขาบานสิงาม
เนาะ
แต่เห็ดนี่เขาบ่ได้ดอกใหญ่ปานใดเด้อครับผม
ดอกน้อย
ดอกพอกระเทินกระเทินนี่
ไปถือกระตา
เจอแมง
เป็นบ่แอวดอกเนาะแม่
แมงโอ โอ้ แมงโอ ไปเฮ็ดจะได้กินไปตำแจ่วบ่
ก็บ่ฮู้กับเพิ่นครับ เพิ่นบอกให้มายิง
โอ้
เออ เออ
โอ้ ยิงเอาเลยตัวนี้
ถือกระตาเพิ่นขึ้นมาหนึ่งมันห่องนะ
ยิงแม่นตัวเนาะ ยิงถืกเสยนี่
เออ เดี๋ยว แม่นี่ละ
ไปจูบโคก
เพิ่นบ่รู้ว่าไปเฮ็ดจะได้กิน
โอ้ย ตัวใหญ่แฮง
ตัวใหญ่เนาะ สำแมงวันตัวส่ำนี้เฮ็ดจะได้เอาหึ <laughs> ขายาวดีเนาะ คือยังเห็ดผึ้งนกยูงเลย ลักษณะดอกเขา
ขาเหลืองดีคักเนาะ น่ะ หัวหลุดอีกแล้ว
หัวหลุด หัวหลุดไวๆ คือนี่ ไม่ได้ตึง เอาได้บ่ น้อยโพดบ่ แต่ว่าขาเขายาวเนาะ
แม่น
ดอกน้อยแต่ขายาวเด้อครับ เพราะว่าใบไม้เขาหนา ขาเขาเลยยาว
ต้องเคลียร์อย่างเดียวเลย จั่งสิเห็น อันนี้กำลังงามเนาะ
โอ้ แต่ใจก็อยากได้ใหญ่กว่านี้แล้วพี่น้อง
แต่ขาเขายาวดีขนาด
กำลังงามนะ ดอกเห็ด จะรุ่นเดียวกันเนาะ หาดอกบานๆนี่ยากอยู่ดอกพี่น้อง ดอกบานๆนี่ทรงสิหายากอยู่ อีกดอกหนึ่ง น้อยๆ ถัดกันไปอีกก็มีเด้ พูดนะ แต่ก็น้อยแฮงเนาะ เอาได้อยู่
เอาได้อยู่ ขาเขายาวแล้ว
ขายาวแล้ว
โอ้ย เบิ่ง
แต่หัวหลุดไวคัก
หลุดเบิดแล้ว
เห็ดกะบ่แม่นว่าบ่มีเด้อพี่น้อง เห็ดกะมีแหน่เด้อครับ แต่ดอกเขา
เห็ดเขาดอกน้อย
ดอกน้อยๆ แล้วคนก็หลายครับผม พี่น้องเฮาได้ยินข่าวก็พากันมาเนาะ หาเห็ด
จ้ะ
จุ่มใหญ่เนาะ ละลาย
มื้อนี้คนหลายเลยครับผม นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ
แถบบ้านเจ้า
เห็ดก็ออกแน่อยู่ แต่ว่าคนจากสิหลายกว่าเห็ดอยู่จักหน่อย
2 กิโล
หน่อยได้นี่ คันเห็ดออกเดี๋ยวบ่น้ำทางนี่เต็มเลยล่ะรถ
แม่น หม่องตลาดไปเนี่ยค่ะเนาะ
ตลาดทั้งหลาย
ตลาดก็ว่าข่อยมาข่อยสิเอาแนวล็อกล้อรถข่อยมานำ
อันนี้คืออันปลาหยังก่อน
มีซื้อแนวล็อกล้อแบบนี้
น้องเม็กบ่
แม่นอยู่ หูน็อตไปเครื่องหนึ่งนะ
น้องเม็ก
เป็นแผ่นเหล็ก
อ๋อ น้องเม็กบ่เคย
แม่น ไปจอดตลาดนั่นเลย
ใช่ค่ะ จักมันล็อกติด
ไม่ปลากองเลย ดูว่าจะมี
เป็นขาลายงามเนาะ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ผึ้งขาลายค่ะพี่น้อง
ผึ้งคามด้วยครับผม
โอ้ ดอกงาม
ผึ้งคามหรือว่าเห็ดผึ้งกระเบาเนาะ เอิ้นกัน
ทางนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งกระเบาเด้อจ้ะ ทางบ้านสาวจิมเอิ้นเห็ดผึ้งคามค่ะ
ผึ้งคาม
ผึ้งคามจ้ะ ใช่
ผึ้งคามเด้อครับผม
เหยื่อหน่อยเขาไหมพี่น้องมึง กำลังเป็นเหยื่อเป็นใยเต็มเลยเนาะ กำลังเดินเลย
เห็ดผึ้งหยังพี่น้องเด้อ ต้องพิสูจน์ครับผม บางทีอาจจะเป็นเห็ดผึ้งคามนะครับผม อ๋อ นี่เป็นเห็ดผึ้งบักอึหรือเปล่าพี่น้องนี่ นี่ครับ บ่แน่ใจนะครับผม เป็นดอกน้อย เห็ดที่เฮาได้มื้อนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ เป็นผึ้งแดงคาม ผึ้งแดงชีเนาะ ผึ้งแดงชีเป็นผึ้งแดงคามพี่น้อง ว่าผิด แล้วก็มีเห็ดผึ้งขาลายด้วยครับ เห็ดผึ้งคาม นี่ ไปจังใดบัดทีนี้ พักผ่อนเนาะ จ้า มื้ออื่นว่ากันใหม่ครับผม พักผ่อนก่อน
ออกจากป่าแล้วจ้ะ
ครับ
มื้อนี้เนาะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเฮาสิไปทางใดอีกค่ะพี่น้อง
บ่ทันฮู้ชะตาชีวิตเลยมื้อนี้
บ่ทันได้ออกเต็มที่
จ้ะ เห็ดเขาก็ออกแบบจะได้ผู้เนาะ
เป็นฮ่ม
ออกเป็นจุด เป็นจุด
เขาบ่ได้ออกแบบทั่วป่า แม่นครับ ไหมคะพี่น้อง
ออกเป็นจุด
เป็นจุดไหมคะ มันนี้เขาก็จุ่มหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ของเสาคนก็หลายหลาย
เพราะอีกอย่างเขาก็เป็นคน บ่เป็นคนในพื้นที่เนาะแล้วคนในพื้นที่เขาสิรู้จุดเห็ดออก
จ้า
แล้วเฮามาเนี่ยเฮามาแบบย่างเดาอย่างเดียวเลย เออย่างตามกลเขาเฮาก็เลยแบบกะสิบ่ปานใดเนาะ
จ้า
กะสิบ่สู่คนในพื้นที่เพิ่นเพิ่นก็ฮู้จุดออกก็เลยสิได้ประมาณนี้แล้วพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ภูมิ